เอาหลายค่ะจังลดได้
เอาสองโล
หลาย เอาหลายเลย
เนื้องัว
ตับนั่นแหละ
กิโลละสองร้อยแปดสิบติ
ตับนี่ผ้าขี้ริ้วเน้นเครื่องในเน้นตับเน้นตับ
ทีมงานเฮาพี่น้อง
จ้าราคาแล้วแต่คิดเอาโลด
มันแท่หน้าเอาบ่
เอาอันนี้ละช่วงมือจ้า
เอาจ้า เอาขาล่างให้นำหน่อยเด้อ
มีเสือบ่จ้า อ่าอ่ามีเสือบ่
จ้า
โอ้
ฮ่าฮ่า
ใส่เอาบ่ใส่
ก็เสียวสันนั่นตัว บ่ใส่บ่
เอาคือบ่เอาตับเยอะๆล่ะนางพวงเฮ็ดจั่งใด
ซื้อพิเศษได้บ่ค่ะตับ
เอาก็เพิ่นก็เอาบอกให้เพิ่นเอาใส่ให้ให้มันพอก็ได้ตัวราคาเพิ่นก็ราคาเดียวกันอยู่เนาะแม่ค้าแม่นบ่
อะไรค่ะ
ตับก็สิราคาเดียวกันตั่วเนาะ
จ้า เอาบีบ่ค่ะ
เอาค่ะ เอาเบียวเพียบเบิดทุกอย่าง
เพราะว่าอั่นบ่มีแขวเลย แขว
หัวหน่อยๆหัวอ้วน
โอ้ งัวน้อยงัวแซ่บแม่นบ่
จ้ารับประกันได้เลย หยาบแบบเรียนเกียร์มันก็ด่าโลด บ่มีหยาบ
น้องซื้อไว้เบิดแล้วดิจ้า เอาขัวพริกป่นมีพร้อม
ร้านค้ารับประกันบ่มีหยาบ
ก็ยายหลีให้เงินมื้อเช้าไปซื้อน้ำล่ะน้องก็เลยซื้อนำบักอันนั้นไว้
เนื้องัวน้อยซั่น
จักสิว่าจั่งใดล่ะ
บักถั่วไว้
จ้ะ
เป็นห้าร้อยแปดสิบจ้ะเครื่องเครื่องบี
ห้าร้อยแปดสิบ
หอมเอาบ่
บ่จ้า
หอมมีแล้วจ้ะ
แซ่บ เอาออกตลาดเพราะว่าแม่ค้ายามเช้าเพิ่นมารับแม่นบ่
ไปเรียบร้อยพี่น้อง
เอาเวลานี้จำไว้เด้อบัดทำมาก็มาก่อนตีหนึ่งครึ่ง จังซี่ได้
เวลานี้สิได้เนื้อสดๆเลยแม่นบ่
สดสดจังซี่ล่ะ
เออนี่ก็สดคือเก่าหั่นล่ะ
เอาเท่าไหร่พ่อ
จ้ะไปกลับแล้วพี่น้อง